งานจัด
แถวทั้งหมดเมื่อได้อัญเชิญเครื่องสักการะบูชาอย่างมีบายศรี
พิธีครั้งนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์วัน ที่พระเจ้า
แล้วก็มา
เข้าปรินิพพานได้มีขบวนแห่
ตั้งไว้บนโต๊ะประจำแต่ละทิศ แล้วก็ส่วนผู้ที่ถือธงทิวก็มายืน
พระบรมศพ ในการถวายพระเพลิงเป็นต้น
เข้าแถวสองแถว
เราได้สมมติเหตุการณ์นั้นโดยการบรรยายพุทธประวัติ
เพื่อที่มาต้อนรับ ขบวนสมเด็จ
ในพระไตรปิฎก แล้วก็ได้ให้ความรู้
ธงธรรมจักรอยู่ด้านหนึ่งแล้วก็ธงชาติอยู่ด้านหนึ่ง
หลังจากปรินิพพานแล้วด้วย
ตอนนี้ขบวนสุดท้ายขบวนของพระ
เป็นนั้นว่ารอยพุทธบาท
แล้วก็ขบวนหลวงจะได้
ที่เราเชื่อกันว่ามีทั้ง5แห่งในพระไตรปิฎก เราได้อัญเชิญมารวมไว้ณที่แห่งนี้ เพื่อบูชาให้ครบถ้วน ในขณะนี้ขบวนอัญเชิญพระบรมศพของพระศาสดาได้ สมมติเหตุการณ์ได้เข้ามาใน บริเวณพระเมรุมาตรแล้ว เพื่อได้จำลองเหตุการณ์วันถวายพระเพลิงอีกด้วย
ซึ่งในงานมีเซอร์ไพรส์คือพลุ
นี่ผู้แต่งกายสมมุติเป็นมัลลกษัตริย์
หลายหลากสีมีความสวยงามมาก
ก็ได้ มาจัดสมมุติเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยที่จะได้
และโคมลอยจากเชียงใหม่ได้ถูกจุดขึ้นที่แหลมพรหมเทพ
แบ่งพระบรมธาตุโดยโทนพราหมณ์ทั้งหลาย
เพื่อบูชาพระเขี้ยวแก้วจากสุโขทัยเป็นเจ้าภาพ ส่วนเรื่องจึงไม่จำเป็น
งานพิธีรวมภาคในครั้งนี้เรามีการรวมบายสีทั้งสี่ภาค
ต้องแนะนำอะไรไปมากกว่านี้ นอกจากขอให้ทุกท่าน
การแสดงฟ้อนรำวัฒนธรรมท้องถิ่นทั้งสี่ภาคด้วยการแต่งกาย
ต่างอนุโมทนากันณบัดนี้
ทั้งสี่ภาคก็ได้จัดมารวมกันในคราวเดียวกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ขณะนั้นท้าวสามบดีพรหม ท้าวโกสีสกเทวราช ไปตามดังนั้น ดังที่ท่านทั้งหลายได้กำลัง รับชมอยู่ในขณะนี้ ตกลงประดิษฐานอยู่ในหีบทอง ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำมันหอม แล้วครอบด้วยหีบทองอีกอันหนึ่ง ตามคำแนะนำของพระอานันทเถระเจ้าสิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อัญเชิญหีบทองนั้น ขึ้นประดิษฐานบนจิตกาธาน เพื่อทำการถวายพระเพลิงพระบรมศพ ขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในโอกาสต่อไป ของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยประการฉนี้แล พวกท่านพึงปฏิบัติด้วยการสร้างพระสถูป คือพระเจดีย์ ของพระตถาคตเจ้าไว้ในหนทางใหญ่สีแพร่ง ซึ่งบุคเครื่องบูชาต่างๆขึ้นสักการะ หรือจะยังจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้น ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข แก่บุคคลเหล่านั้นตลอดกาลนานดังนี้ ตระการตาอยู่เหนือท้องฟ้า เป็นที่น่าปลาบปลื้มใจ ดังที่เห็นเป็นอัศจรรย์กันทุกคน บุญบารมีใดที่พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้ว นับตั้งแต่พระองค์ทรงตั้งจิตหวังพระโพธิญาณ จนตราบเท่าถึงการตรัสรู้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโอรสและพระธิดาของพระองค์ ขอกราบอนุโมทนาการ ขอยกย่องเป็นพระบรมครู เสมือนผู้เป็นพระธรรมราชา หวังที่ได้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรม หากล่วงลับดับสังขารไปแล้ว
นี้พราหมณ์เจ้าวัทีพิธีก็ได้อัญเชิญผ้า บังสกุลจีวร เพื่อที่จะให้ องค์พระมหากษัตริย์ ทั้งหลายได้เสด็จทอดผ้าบังสกุลจีวร บนพระบรมศพนั้น
ใช่ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นผู้เลิศในทางธุดงค์ พระมหาเถระได้พาพระภิกษุสงฆ์องค์บริวาร500 องค์ เดินทางมาจากเมืองปาวา ไปเมืองกุสินารามหานคร อาชีวกผู้หนึ่ง เดินถือดอกมณฑารพกั้นศีรษะมาตามทาง จึงนึกฉงนในใจ เพราะดอกไม้ทิพย์เช่นนี้จะมีแต่ในคราวที่สำคัญสำคัญเช่น เวลาพระโพธิสัตว์ประสูติหรือเสด็จออกสู่มหาภิเนษกรมจึงได้ถามอาชีวกผู้นั้น จนได้ทราบความว่า พระสมณโคดม ครูของท่านนิพพานเสร็จแล้วได้7 วัน ถึงวันนี้ และดอกมณฑานี้เราก็ได้มาแต่เมืองกุสินารา เนื่องในการนิพพานของพระมหาสมณโคดมพระองค์นั้นอาชีวกกล่าวดังนี้แล้วก็เดินหลีกออกไป เดินทางไปยังนครกุสินารา ตรงไปยังมกุพันธนเจดีย์ ครั้นถึงยังพระจิตกาธานที่ประดิษฐานพระบรมศพแล้วสปะ ก็ยกมือขึ้นประคองรองรับ ระบาดของพระบรมศาสดา ที่ได้ปรากฏออกมาเป็นที่อัศจรรย์ นี้ก็พระสงฆ์ทั้งหลายก็ได้สมมติย้อนเหตุการณ์ในคราวครั้งนั้น ซึ่ง ได้ความอนุเคราะห์จาก วัดหนองโลงเป็นต้นก็ได้มาประกอบเหตุการณ์ในครั้งนี้ ครั้นพระมหากัสสปะกับพระสงฆ์ทั้ง500 องค์ และมหาชนทั้งหลาย กราบนมัสการยุคลบาทโดยควรแล้ว พระบาททั้งสองก็ถอยถดหดหายไปเข้าพระหีบทองดังเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตั้งอยู่เป็นปกติ เป็นอัศจรรย์ อันยิ่งใหญ่อีกวาระหนึ่ง ขณะนั้นเสียงโศกาปริเทวนาการ ของมวลเทพพยดาและมนุษย์ซึ่งได้หยุดสางสะอื้นแล้วแต่วันก่อนก่อนนั้น เอง เตโชธาตุก็บันดาลติดพระจิตกาธานขึ้นเอง ทั้งนี้ด้วยอานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลาย พระเพลิงได้ลุกพวยพุ่งโชตนา เผาพระพุทธสรีระศพ พร้อมคู่ผ้า500 ชั้น กับหีบทองและจิตตาคารหมดสิ้น ผ้าห่มชั้นในและชั้นนอก พระเขี้ยวแก้วอย่างนี้เป็นต้น ส่วนพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายได้แตกกระจัดกระจายทั้งสิ้นดังนี้